ก็สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทาง YouTube Channel นะครับ แล้วก็เพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มนะครับ วันนี้ก็จะมาสาธิตการแปลงบอร์ดโมดูล pwm นะครับ ให้เป็นโมดูลพันชาร์จนะครับ หรือเป็นโมดูล TikTok แบบไม่ต้องใช้รีเลย์นะครับ ต่อจากโมดูลคราวที่แล้วนะครับ สิ่งที่เพื่อนสมาชิกต้องมีนะครับ คือสวิตช์นะครับ สวิตช์เลือกครับสามทางนะครับ on off นะครับ แล้วก็โมดูล pwm นะครับ สีแดงนี้นะครับ ไอ ซี ตอง ไอ ซี ตองห้านะครับ แล้วก็ อาร์ หนึ่ง เค นะครับ หนึ่งส่วนสี่ วัตต์หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ทรานซิสเตอร์หนึ่งตัวนะครับ นะครับ บี ดี หนึ่งสามเก้า นะครับ สำหรับการแปลงบอร์ดนะครับ <coughs> ให้เพื่อนๆสมาชิกเริ่มต้นด้วยการตัดลายปริ้นนะครับ ตัดลายปริ้นนะครับ ขาที่มา MOSFET นะครับ มันจะเหมือนเดิม ถ้าเพื่อนๆไม่เคยดูนะครับไปดูคลิปก่อนหน้านะครับว่าการตัดลายปริ้นเป็นยังไงนะครับ ปรับกล้องนิดนึง โอเค นะครับตำแหน่งตัดลายปริ้นจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตัดออกนะครับ เพราะลายปริ้นตำแหน่งนี้จะมาจาก ไอ ซี ตองห้าตัวนี้นะครับ ที่ตำแหน่งขาสามนะครับ เพื่อจะตัดนะครับ MOSFET ออกจากระบบ pwm เดิมก่อนนะครับ แล้วก็จากนะครับ ก็ต่อสายที่ตำแหน่งขาสามมานะครับ มาเข้าที่ขากลางของทรานซิสเตอร์ บี ดี หนึ่งสามเก้า นะครับ ก็ต่อจาก หนึ่งสามเก้า ไปหาสวิตช์นะครับ สังเกตนะครับ สายสีเหลืองนะครับ ก็ออกจากขากลางนะครับ กลับมาเข้าที่ MOSFET นะครับ ตรงตำแหน่งไดโอดนะครับ เข้าได้หมดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตำแหน่งนี้ครับ เข้าตำแหน่งนี้ก็ได้นะครับ เชื่อมง่ายหน่อย หรือจะเข้าตำแหน่งนี้ก็ได้นะครับ มีค่าเท่ากันนะครับ ส่วนสายสีน้ำเงินนะครับ ที่เหลือจากสวิตช์นะครับ กลับมาหา บี ดี หนึ่งสามเก้า นะครับ ที่ขาแรกด้านซ้ายมือนะครับ ส่วนขาสุดท้ายขวามือต่อผ่าน R นะครับ มาหาโมดูล pwm ตองห้าบอร์ดแดงนี้นะครับ เข้าที่ตำแหน่ง pwm out นะครับ ไฟเลี้ยงนะครับ ไฟลบของบอร์ดแดงนะครับ เอามาจาก ไอ ซี Regulate ห้าโวลต์ตรงนี้เลยนะครับ ตัวใหญ่ๆนี่เชื่อมง่ายดีครับ ตำแหน่งนี้จะเป็นตำแหน่งกาว ตำแหน่งนี้จะเป็นไฟบวกห้าโวลต์ออกนะครับ เพื่อไปเลี้ยงโมดูลตัวนี้ แล้วก็ตำแหน่งนี้จะเป็นไฟ สิบสอง โวลต์เข้ามานะครับ ไม่ต้องไปสนใจมัน แค่นี้นะครับ ง่ายๆ ได้แล้วนะครับ pwm นะครับ บวกพันชาร์จ TikTok นะครับ โดยไม่ต้องใช้รีเลย์นะครับ เราจะมาทดสอบระบบกันนะครับ ทำการ on นะครับ นี่ผมป้อนแรงดันมาที่ สิบห้า โวลต์นะครับ มิเตอร์มาจับแรงดัน output ให้ดู มันจะหลักการเดียวกันกับการแปลงบอร์ดใส่โมดูลดิจิตอลนะครับ แต่เที่ยวนี้เราไม่ไม่ใส่นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันมีหน้าจออยู่แล้ว เราก็มาแปลงเป็น TikTok พันชาร์จนะครับ ก็เปิดมาครับ ครับ ตอนนี้สวิตช์อยู่ตำแหน่งเป็นพันชาร์จนะครับ เราปรับแรงดันได้นะครับ เริ่มตั้งแต่ศูนย์โวลต์ไล่ไปเรื่อยๆเลยนะครับ จนถึงแรงดันสูงสุดของ supply นะครับ ตามเปอร์เซ็นต์ของ pwm นะครับ สมมติเราชาร์จแบตอยู่ที่ประมาณ สิบสาม สิบสี่ โวลต์นะครับ เราก็เร่งไปนะครับ ครับ มันก็จะเป็นพันชาร์จแล้วนะครับ แค่นี้นะครับ ง่ายๆ ไม่มีอะไรเลยนะครับ ถ้าเราผลักสวิตช์มาอีกด้านหนึ่งนะครับ ตุบว่าจะเป็นชาร์จปกตินะครับ นะครับ แรงดันจะอยู่ที่ สิบสองจุดเก้าแปด นะครับ บังไฟให้นะครับ ถ้าเราเปิดเป็นพันชาร์จนะครับ สังเกตแรงดันที่มิเตอร์นะครับ นะครับ แรงดันมันจะสูงขึ้นนะครับ เป็น สิบสามจุดห้าเจ็ด นะครับ ถ้าเรา off off pulse charge นะครับ แรงดันจะเหลือ สิบสองจุดเก้าเจ็ด นะครับ จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ผมปิดก่อน เจ้าโมดูลจิ๋วนี้นะครับ <coughs> สเปคเขาจะระบุไว้ว่ารองรับแรงดัน สิบสอง โวลต์นะครับ แต่ในความเป็นจริง ถ้า สิบสอง โวลต์จริงๆนะครับ จาก supply นะครับ มันจะทำให้ ไอ ซี ระเบิดนะครับ ให้ใช้ที่ เก้า โวลต์ก็ได้นะครับ หรือใช้ ไอ ซี Regulate เจ็ดแปดหนึ่งเก้า เจ็ดแปด ศูนย์แปด เอ้ย เจ็ดแปดหนึ่งศูนย์เก้า นะครับ โทษที เจ็ดแปดศูนย์แปด เจ็ดแปดศูนย์ห้า ใช้ได้หมดนะครับ เพราะว่าเราเอามาสั่งงานให้เจ้าทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับ วี ดี หนึ่งสามเก้า นะครับ ครับ แทนรีเลย์นะครับ เป็นสวิตช์เปิดปิดอิเล็กทรอนิกส์นะครับ แทนรีเลย์ <coughs> โดย ไฟเข้านะครับ ไฟเข้าคือสายสีเหลืองตำแหน่งขากลางนะครับ เป็นสัญญาณ output จาก ไอ ซี ตองห้า อยู่ที่อยู่บนเมนบอร์ดหลักนี้นะครับ ต่อมาจากตำแหน่งขาสามนะครับ ป้อนให้ บี ดี หนึ่งสามเก้า นะครับ <coughs> บี ดี หนึ่งสามเก้า จะทำการสวิตช์นะครับ โดยรับคำสั่งมาจาก โมดูลบอร์ดสีแดงนี่นะครับ ที่ตำแหน่ง output นะครับ โดยผ่าน อาร์ หนึ่ง เค นะครับ มาสั่งเปิดปิดเปิดปิดนะครับ ตามตามความถี่ ที่เราตั้งนะครับ ว่าจะให้ช้าให้เร็วแค่ไหนนะครับ จาก trimpot นะครับ ส่วนสวิตช์ตัวนี้จะเลือกโหมดนะครับ ว่าจะจ่าย output จาก บี ดี หนึ่งสามเก้า หรือว่าจะจ่าย output จาก ไอ ซี ตองห้า ที่อยู่บนเมนบอร์ดนี้นะครับ ถ้าจ่ายบนเมนบอร์ดนี้นะครับ ก็จะไม่มีการเปิดปิดนะครับ ก็จะเป็นการยิงตรงนะครับ แต่ถ้าสับสวิตช์มาเลือกนะครับ ให้เป็น รับคำสั่งจากบอร์ดตัวนี้นะครับ เป็นการเปิดปิดนะครับ ก็จะเปิดปิดนะครับ ความถี่ยังออกมาเหมือนเดิมนะครับ จากบอร์ด จากบอร์ดหลักนี้ครับ จ่ายความถี่เท่าไหร่มาก็ออกเท่านั้นนะครับ ผม เปิดให้ดูอีกทีนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นตำแหน่ง ใช้ความถี่บนบอร์ดนะครับ ไม่มีพันชาร์จนะครับ ปรับได้ปกติ ครับพอเราผลักสวิตช์มา ต่อ ต่อสวิตช์มาให้ต่อจาก บี ดี หนึ่งสามเก้า นะครับ บี ดี หนึ่งสามเก้า ก็จะทำการสวิตช์เปิดปิดตามโมดูล ไอ ซี ตองห้าบอร์ดสีแดงตรงนี้นะครับ บอร์ดเล็ก ก็จะกระพริบไปความถี่ก็ปรับได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะครับ ว่าจะปรับเท่าไหร่ ช้าเร็วแค่ไหนนะครับ โดยการปรับสองตัวนี้นะครับ ผมปรับให้ดูนิดนึงนะครับ ความเร็วมันจะเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับ นะครับ จะเร็วขึ้นเรื่อยๆ เพื่อนก็ไปตั้งปรับเอานะครับ ต้องการความเร็วในการชาร์จประมาณไหนนะครับ ก็เลือกปรับเอาตามความเหมาะสมนะครับ กระแสชาร์จก็คุมจากปุ่ม Duty Cycle บนเมนบอร์ดนะครับไม่ยากนะครับ รูปการต่อเดี๋ยวผมจะถ่ายลงในกลุ่มให้ทีนึงนะครับ ว่าตำแหน่งต่อสายอะไรยังไงนะครับ แล้วก็จะจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก